บทที่280ดสศัตรูที่แท้จริงกำลังมาเมื่อเขาได้ยินคำเตือนของลินแรนเป็นครั้งแรกเย่จิงรู้สึกสับสนเล็กน้อยเพราะพวกเขาอยู่ในที่ราบรกร้างต้นไม้ที่สูงที่สุดรอบๆมีความสูงเพียงครึ่งเดียวของคนแต่เธอไม่เห็นอะไรเลยอย่างไรก็ตามขณะที่เยจิงกำลังจะถามคำถามทันใดนั้นลมแรงก็พัดผ่านถิ่นทุรกันดารหลังจากนั้นไม่นานร่างสีดำสองสามร่างก็มาถึงพร้อมกับสายลมราวกับผู้ผีและล้อมรอบพวกเขาทั้งสองแทบจะในทันทีร่างสีดำลงมาบนพื้นและแสดงตัวว่าเป็นชายมากกว่าสิบคนที่สวมหน้ากาก,ากสีดำ การแสดงออกของเย่จินเปลี่ยนไปเมื่อเธอยืนขึ้นและตะโกนว่าคุณเป็นใครล้อมเราไว้ทําไมอัศสเจรีอัศสเตรีชายสวมหน้ากากที่ยืนอยู่ข้างหน้าทั้งสองคนชักดาบออกจากฝากักมอบเงินอย่างเชื่อฟังมิฉะนั้นเราจะฆ่าคุณทีละคนใช่ส่งเงินมาอย่าขยับทําไมคุณถึงเสียลมหายใจไปกับพวกเขาฆ่าพวกมันซะ ชายสวมหน้ากากที่อยู่รอบๆพวกเขาสองคนเริ่มส่งเสียงดังแต่เยจินแซงคาเป็นไม่ได้ยินพวกเขาเธอขมวดคิ้วเล็กน้อยและมองไปที่ชายสวมหน้ากากตรงหน้าเธอหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเธอก็ถามว่าคุณคือพี่ชายแดาชานใช่ไหมคนผู้นั้นอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะโบกมืออย่างรวดเร็วไม่ไม่ฉันชื่อหลิวเอ๋อตงทันทีที่เขาพูดจบชายสวมหน้ากากที่อยู่ข้างๆเขาก็แตะเขาหวังต้าซานเจ้าโง่หรือ เรียกชื่อฉันทำไมจากนั้นแวงแดชานก็ตอบสนองแม้ว่าเขาจะถูกเตะแต่เขารู้ว่าเขาผิดและไม่กล้าที่จะลุกเป็นไฟเขาทำได้เพียงมองไปที่หลิวเอ,อ๋อตรงและพูดว่าฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นจริงๆแล้วเราควรทำอย่างไรดีเราจะทำอะไรได้อีกหลิวแอทองตะคอกและถอดหน้ากาก,ากออกใบหน้าที่อ่อนเยาว์ของเขาเต็มไปด้วยความเหี้ยมโหดพวกเขารู้ต,ตัวตนของเราแล้วเราปล่อยให้พวกมันอยู่ไม่ได้แวงแดชานตื่นประหนกเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขารีบไปยืนต่อหน้าหลิวเอ,อ๋อตรงและพูดอย่างกระวนกระวายว่าไม่เราไม่เห็นด้้วยทที่่จะปลนนนเเงิเาัหรื มาจากเมืองเล็กเช่นกันยิ่งกว่านั้นพ่อของเธอก็อยู่ในสภาพเช่นนั้นถ้าเราฆ่าเธอพ่อของเธอจะอยู่อย่างไรหวังตาา้าซานลิวแอร์ทองคว้าคอเสื้อของแวงแดชานและจ้องมองมาที่เขาคุณคิดว่าฉันต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นถ้าคุณไม่เปิดโปงตัวตนของเราเราคงปล้นเงินไปแล้วกลับไปสนุกกันแต่หวังต้าซานกำลังจะพูดอะไรบางอย่างเมื่อจูจ่ๆลิวเออร์ตรงผลักเขาออกไปและมองคนอื่นอย่างเย็นชาปิดบังตัวตนของคุณไปเพื่ออะไรถ้าพวกมันรอดกลับมาพวกเจ้าจะไม่มีใครรอดไปได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ชายสวมหน้ากากที่เหลือก็มองหน้ากันครู่หนึ่งก่อนจะถอดหน้ากากออกลินแรนมองไปรอบๆและกระหนักว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นคนหนุ่มสาวจากไอออนซิตี้เยจินตื่นประหนกเมื่อได้ยินว่าพวกเขากำลังจะปิดปากเธอเธอโนมตัวไปหาลินแรนโดยไม่รู้ตัวและถามด้วยเสียงต่ำเจ้าของร้านฮูโอคุณสู้กับพวกเขาได้ไหมลินแรนซึ่งกำลังงุนงงไม่ได้ยินเธอเมื่อเห็นว่าเขาไม่พูดเยจินคิดว่าเขากลัว หลังจากดิ้งรนอยู่ครู่หนึ่งเย่จิงก็ดึงที่มุมเสื้อของลิงแรนและพูดด้วยน้ำเสียงที่มีแต่พวกเขาสองคนเท่านั้นที่ได้ยินว่าเจ้าของร้านฮูโอฉันจะดึงดูดความสนใจของพวกเขาในภายหลังหาโอกาสวิ่งด้วยเหตุนี้เย่จิงกำลังจะก้าวไปข้างหน้าเมื่อลิงแรนกลับมามีสติสัมปชัญญะและดึงเธอกลับมาอย่าวิตกกังวลมาคุยกันก่อนขณะที่ลิงแรนพูดเขาดึงเยจ่จินไปข้างหลังและมองไปที่ลิวแอรทองซึ่งอยู่ไม่ไกลที่นี่อยู่ไม่ไกลาจากเมืองเหล็กคุณไม่กลัวว่าคนในเมืองจะรู้ว่าคุณฆ่าคนที่นี่่หรือเปลา เมื่อได้ยินเช่นนี้ลิวแอทองไม่เพียงไม่หงุดหงิดเท่านั้นแต่เขายังยิ้มอย่างน่ากลัวอีกด้วยคุณได้แต่โทษตัวเองว่าโชคร้ายแม้ว่าที่นี่จะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองแต่ผู้คนมาที่นี่น้อยมากนอกจากนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนมีคนบอก,กว่ามีสัตว์ดุร้ายปรากฏขึ้นใกล้ๆหลังจากฆ่าคุณฉันจะฝังคุณไว้ใต้ดินใครจะรู้ว่าเจ้าถูกเราหรือสัตว์ดุร้ายฆ่าตายนั่นหมายความว่าไม่มีใครในเมืองจะสังเกตเห็นใช่ไหมลินแรนยิ้มอย่างครุ่นคิดจากนั้นสีหน้าของเขาก็มืดลงแล้วทำไมคุณยังยย่อหหิิงนนนนนัันักกกจาา้ลแร็ตวไป ลิวแอทองเบิกตากว้างด้วยความตกใจอย่างไรก็ตามขนาที่เขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเขาก็ได้ยินเสียงอู้อี้เป็นชุดจากนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีออร่าอันทรงพลังปรากฏอยู่ข้างหลังเขาอาร์คลิวแอร์ทองอุทานและต้องการที่จะวิ่งไปข้างหน้าทันใดนั้นเขารู้สึกว่าคอของเขาแน่นขึ้นปรากฏว่ามีคนคว้าคอเสื้อของเขาก่อนที่สมองของเขาจะตอบสนองขาของลิวแอรทองก็หมดลงแล้วแต่แรงที่จับที่ปกเสื้อของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าเขาอย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่โลกหมุนรอบตัวเขาเมื่อเขาเห็นชัดเจนอีกครั้งเขาก็็นนนนนนอออออยู่่บบบพพืืนนื้ลงลง้้้แลลลลววคหหุมมสาาทีเกกกงััรต ตอนนี้เราคุยกันได้ลินแรนนั่งยองๆบนพื้นด้วยรอยยิ้มและก้มหน้าต่อหน้าต่อตาของลิวแอทองเขาพูดอย่างนุ่นนวลว่าส่งเงินมาไม่ง้นฉันจะฆ่าคุณเมื่อมองไปที่ใบหน้าขนาดใหญ่ของลินแรนซึ่งกินพื้นที่การมองเห็นสองในสามของเขาลิวแอทองดูเหมือนเขาเห็นผีริมผีปากของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้และเขาก็เป็นลมด้วยความตกใจถ้าคุณไม่มีความกล้าก็อย่าออกมาปล้นคนอื่นเข้าใจไหมลินแรนพูดไม่ออกเขาเงยหน้าขึ้นและเห็นเยจิงมองเขาราวกับว่าเธอเห็นผีเกิดอะไรขึ้นลินแรนขมวดคค้้วแดดวแดยามมมสสัสัับบบนนนนทไุณถึงองอ ฉันขาอพวกเขาออกเท่านั้นฉันไม่ได้ฆ่าใครเยจินไม่ได้พูดอะไรแต่ดูเหมือนเธอจะตกใจจนพูดไม่ออกหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ถามด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนทำไมคุณถึงแข็งแกร่งจังฉันแข็งแรงไหมลินเรนลูบจมูกด้วยความลำบากใจเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะใช้พลังกำลังให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในตอนนี้มฉะนั้นด้วยความแตกต่างในขอบเขตระหว่างพวกเขาการจำแบบสบายๆจากเขาคงเพียงพอที่จะทำให้คนเหล่านี้ตกใจจนตายได้ อย่างไรก็ตามเยจินเห็นได้ชัดว่าไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะลินแรนเร็วเกินไปเธอเห็นเพียงว่าลินแรนหายตัวไปและจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังลิวแอทองสำหรับวิธีที่คนอื่นเป็นลมเธอไม่เห็นเลยฉากที่น่าตกใจดังกล่าวทำให้เยจินตกตะลึงไปครู่หนึ่งขณะที่เธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะคิดออกจู่ๆลินแรนก็บอกมือให้เขาอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนี้ในตอนนี้หาที่ซ่อนศัตรูตัวจริงกำลังจะมาถึงแล้วศัตรูที่แท้จริงเยจินตกตะลึงเขามองไปที่ลิวแอทองและคนอื่นๆที่เป็นลมพวกเขาไม่ใช่ศัตรูของเราหรือ ลินแรนไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงแค่จ้องมองไปยังทิศทางหนึ่งด้วยสีหน้าเคร่งขครืมและสายหัวช้าช้าบทที่28 1เใช้เขาเป็นมีดเย่จินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อเธอเห็นว่าลินแรนจริงจังแค่ไหนหัวใจของเธอก็เ,กเต้นรัวสัตรูของเราเป็นอันตรายหรือไม่เย่จินถามด้วยเสียงสั่นเครือไม่รู้ว่าเธอประมาะหรือกลัวแต่ใบหน้าที่ดูเด็กของเธอกลับซีดเซียวอันตรายมากลินแรนพยักหน้าและคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะสายหัวแต่เรายังไม่รู้ว่าแรงจูงใจของอีกฝ่ายคืออะไรดังนั้นคุณไไม่่ตต้้ออองงกังวลในนนนีปซซะ เยจินต้องการพูดอะไรบางอย่างแต่ลิงแรนหยุดเธอด้วยการโบกมือเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องระงับความสงสัยในใจและวิ่งไปที่พุ่มไม้นาะทึบเพื่อซ่อนตัวเกือบจะในเวลาเดียวกันกับที่เยจินซ่อนตัวเสียงอู้อี้เหมือนฟ้าร้องก็ดังมาจากขอบฟ้าจุดสีดำเล็กๆสองสามจุดบินไปด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ในขณะเดียวกันแรงกดดันที่ครอบงำก็ถาโถมเข้ามาราวกับคลื่นลูกใหญ่ถิ่นธุรกันดารที่เงียบสงบแต่เดิมกลายเป็นความวุ่นวายทันทีลิงแรนยืนอย่างภาคภูมิใจท่ามกลางลมแรงโดยเอามือภายไล่หลังไม่ว่าลม อย่างไรก็ตามเยจินซึ่งซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ไม่ได้มีช่วงเวลาที่ดีภายใต้แรงกดดันมหาศาลนั้นเยจินรู้สึกเหมือนมีก้อนหินติดอยู่ในอกของเธอซึ่งทําให้เธอหายใจไม่ออกกิ่งไม้จานวนนับไม่ถ้วนถูกลมพัดแรงและฟาดเธออย่างไร้ความปราณีราวกับแท้ในพริบตามีรอยเลือดเล็กน้อยปรากฏบนผิวหนังของเธออุ๊ยเยจินอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดเมื่อเธอรู้ว่าเธอกําลังเปิดโปงที่อยู่ของเธอเธอรีบปิดปากของเธอ อย่างไรก็ตามลินแรนยังคงได้ยินเสียงของเธอเขาขยายระยะของกราะป้องกันเป็นสาสขั้นครอบคลุมพุ่มไม้ที่เย่จินซ่อนตัวอยู่ในเวลาเดียวกันจุดสีดำบนท้องฟ้าก็เข้ามาใกล้เมื่อไม่กี่คนร่อนลงบนพื้นลมก็สงบลงคนที่เป็นผู้นำสวมเสื้อคลุมสีดำแม้ว่าเขาจะอยู่ในดินแดนของราชวงศ์ยงที่ยิ่งใหญ่แต่ก็มีดาบสั้นห้อยอยู่ที่เอวของเขาเขามีรอยยิ้มจังๆบนใบหน้ามันเป็นศัตรูเก่าของลินแรนลิวหงชาน ข้างหลังเขามีทหารหกนายในชุดเกราะสีดำรูปลักษณ์ของพวกเขาถูกปกปิดด้วยหน้ากากพวกเขาสูงและตรงราวกับว่าพวกเขาไม่รู้สึกถึงน้ำหนักของชุดเกราะเลยอย่างไรก็ตามมีใครบอกได้ว่าชุดเกราะนั้นไม่เบาอย่างแน่นอนหลังจากตรวจจับด้วยสัมผัสแห่งสวรรค์ลิงแรนก็เข้าใจสถานการณ์จากนั้นเขามองไปที่ลิวฮงชานและยิ้มจางๆเจอกนันอีกแล้วจอมโจรกระบีลิวฮงชานหัวเราะอ,อย่างเต็มที่เขาเปลี่ยนหัวข้อและถามว่าคุณได้สิ่งที่ต้องการแล้วทำไมคุณไม่กลับไป เพราะฉันโลภลินแรนหัวเราะเบาๆและมองไปที่กริดคำรามมังกรที่เอวของลิวฮงชานทำไมคุณมาที่นี่อีกคุณยังพาคนมามากมายคุณพยายามจะจับฉันหรือเปล่าหลอดลิงคุณต้องล้อเล่นแน่ๆลิวฮงชานมองไปที่ทหารชุดเกราะสีดำที่อยู่ข้างหลังเขาพวกเขาอยู่เพียงระดับที่หกของอาณาจักรปรมาจารย์พวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะจับคุณพวกเขามาที่นี่เพื่ออ,อํลลาคุณลาลินแรนตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้เขาคิดกับตัวเองว่าฉันรู้จักใครในราชวงศ์ยงที่ยิ่งใหญ่ไหม เรากับรู้ว่าลินแรนจะถามคำถามนี้ลิวฮงชานก็ยกมือขึ้นทั้งหกคนถอดหน้ากากออกพร้อมๆกันเผยให้เห็นใบหน้าที่อ่อนเยาว์เสี่ยวชุนลินแรนจำได้ทันทีว่าหนึ่งในนั้นคือชายหนุ่มผู้รับผิดชอบในการต้อนรับเขาและจักรพรรด,ดินีในเมืองนานเจียงอย่างไรก็ตามในเวลานั้นเสี่ยวชุนเป็นเพียงระดับแรกของอาณาจักรปรมาจารย์ในเวลาเพียงไม่กี่วันเขาก็มาถึงระดับที่หกของอาณาจักรปรมาจารย์ลินแรนไม่สามารถช่วยได้แต่รู้สึกกลัวเล็กน้อยกับความก้าวหน้าดังกล่าว สำหรับคนอื่นๆแม้ว่าลินแรนจะจำชื่อพวกเขาไม่ได้แต่เขาจำได้ว่าเขาเคยเห็นพวกเขาทั้งหมดในเมืองนานเจียงนอกจากนี้อาณาจักรของพวกเขายังเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนดูเหมือนว่าแผนการรังไหมของลิลลุกซี่ยังคงดำเนินต่อไปและมีความคืบหน้าท่านหลินทั้งหกคนเข้าแถวถวายบังคมเสี่ยวชุนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดด้วยเสียงต่ำด้วยสีหน้าลำบากใจท่านหลินข้าไม่รู้ว่าเราจะได้พบกันอีกเมื่อใดให้ฉันขอโทษคุณและจัก,กรพรรดิเชงยูอันก่อนลินแรนกำลังคิดว่าแผนของลิวล สิวทุนไม่ตอบเขาสวมหน้ากากร่วมกับคนอื่นๆและถอยกลับไปข้างหลังลิวฮงชานอย่างเงียบๆลินแรนทำได้เพียงแค่มองไปที่ลิวฮงชานด้วยความสับสนเขาหมายความว่าอย่างไรนี่คือแผนของฝาบาทลิวฮงชานตอบด้วยรอยยิ้มบ่ายวันนี้พวกเขาทั้งหกจะปลอมตัวเป็นสามัญชนและแอบ,บเข้าไปในราชวงศ์เซนเฮเวนลี่ปรมาจารย์ทั้งหกจะทำอย่างไรฉันไม่จําเป็นต้องพูดอะไรมากใช่ไหมการแสดงออกของลินแรนมืดลงทันทีคุณไม่กลัวว่าฉันจะฆ่าพวกเขาถ้าคุณบอกเรื่องนี้กับฉันนั่นคือเหตุผลทีี่่ฉันนมาที่ ลิวฮงชานยิ้มอย่างใจเย็นและพูดว่าสถานที่นี้ค่อนข้างใกล้กับเมืองฉันไม่สามารถใช้กำลังเต็มที่ได้ง่ายๆแต่ฉันยังสามารถขัดขวางคุณและปล่อยให้พวกเขาออกไปได้หลังจากหยุดชั่วคราวลิวฮงชานก็แสดงท่าทางที่น่ากลัวนอกจากนี้พวกเขาเป็นเพียงทีมชุดแรกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจัดทีมคนอย่างพวกเขาทั้งหมด10ทีมฉันจะพาแต่ละทีมเข้าสู่เฮเวนลี่เซนเรียลถ้าอย่างนั้นฉันจะฆ่าพวกเขาในเฮเวนลี่เซนลินแรนตอบอย่างเย็นชาหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิิิดดปกตททไไมหหลวงชาานูเเือออจะบอนในใอะบใ้ขร ลิวฮงชานเคยกล่าวไว้ว่าเขาและราชวงศ์ยงที่ยิ่งใหญ่เป็นเพียงการใช้กันแอละลกันเป็นไปได้ไหมว่าการจัดการของเอ็กโอนบูแทงจะส่งผลต่อแผนของเขาดังนั้นเขาจึงใช้ลินแรนเพื่อฆ่าคนเหล่านี้ทันทีที่ความคิดนี้ปรากฏขึ้นลินแรนก็รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามต่อหน้าเสี่ยวชุนและคนอื่นๆลินแรนไม่สามารถถามอะไรได้มากนักมิฉะนั้นถ้าเขาพูดถูกโดยที่เขาไม่จาเป็นต้องทำลิวฮงชานจะฆ่าพวกเขาทันทีทันใดนั้นลิวฮงชานก็หันไปมองลิวแอทองและคนอื่นๆ ขณะที่ลินแรนพูดเขาก็เลิกคิวขึ้นแต่ลิวฮงชานก็ยังไม่มองมาที่เขาสายตาของเขาหันไปทางพุ่งไม้ที่เย่จินซ่อนตัวอยู่มีหนูน้อยด้วยด้วยเหตุนี้ลิวฮงชานจึงยกมือขึ้นแต่ด้ามดาบที่เอวของเขารูม่านตาของลินแรนหดตัวและเขาก็พุ่งไปที่พุ่งไม้ทันทีเธอเป็นเพื่อนของฉันโอ้ลิวฮงชานเลิกคิวขึ้นและมองไปที่พุ่งไม้ด้วยความสนใจถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องฆ่าเธอให้มากกว่านี้เธอกําลังก่อ,อกระบฏเพื่อเป็นเพื่อนของคุณไม่กล้าจุดจุดจุดลินแรนตะโกน,นา่ายง เกือบจะในเวลาเดียวกันจู่ๆลิงแรนก็รู้สึกว่ามีบางอย่างสั่นไหวที่หลังของเขาเจตนาฆ่าในใจของเขาที่สงบนิ่งมาเป็นเวลานานก็กระสับกระส่ายโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าบทที่282การสูญเสียการควบคุมเจตนาฆ่านี้ปรากฏขึ้นโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าแม้แต่ลิงแรนก็ไม่สามารถตอบโต้ได้ทันเวลาเพื่อระง,งับมันเกือบจะในทันทีสติของลิงแรนถูกครอบครองด้วยการฆ่าที่รุนแรงแสงสีแดงปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาและยอมทุกสิ่งที่เขาเห็นเป็นสีแดงทันทีหลังจากนั้นหมอกสีดำก็ลอยขึ้นจากหลังของลิงแรน ในขณะเดียวกันอุณหภูมิโดยรอบก็เริ่มลดลงอย่างมากมันหนาวจริงๆเมื่อพวกเขาไม่กี่คนหายใจเข้าพวกเขายังสามารถพ่นหมอกได้เกิดอะไรขึ้นใครบางคนในทหารชุดเกราะดำทั้งหกถามแต่ไม่มีใครตอบเพราะพวกเขาไม่รู้คําตอบพวกเจ้าออกไปก่อนลิวหงชานตะโกนด้วยเสียงต่ําด้วยท่าทางเคร่งครึมราวกับว่าเขารับรู้อะไรบางอย่างหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็พลิกข้อมือและชักดาบออกจากฝากักเจตนาของดาบผู้บารมีทยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทันที มีเสียงกระทบกันในอากาศราวกับว่ามีดาบหลายหมื่นเล่มถูกปลดออกจากฝักพร้อมกันอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะก้าวไปอีกขั้นสายตาของเขาก็พระมัวเมื่อเขาเห็นอย่างชัดเจนอีกครั้งเขาก็มองเข้าไปในดวงตาสีแดงของลินแรนแล้วตายลินแรนกล่าวอย่างใจเย็นเสียงของเขาเบามากจนแม้แต่เขาก็ไม่ได้ยินแต่มันก็เหมือนกับเสียงฟ้าร้องในหูของลิวฮงชานเสียงดังกราวเสียงร้องแผ่วเบ,เบาที่ฟังดูเหมือนมีดค,คมที่ไม่ถูกปลอกมีดดังออกมาจากอากาศรูม่านตาของลิวฮงชานหดตัวในขณะที่เขารีบบกดาบเพื่อสกัดกัน้เนเเเก็็หนนนังี้้ยยปพออล ดาบสั้นคำรามของมังกรฟันผ่านและตัดกลุ่มหมอกออกเป็นสองส่วนแต่มันยังคงกวาดไปยังลิวหงชานด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวในขณะนี้เขาไม่มีเวลาป้องกันอีกต่อไปอย่างไรก็ตามลิวหงชานมีประสบการณ์เมื่อเขาเห็นว่าหมอกสีดำนั้นแปลกและยากต่อการป้องกันเขาก็เปิดใช้งานพลังงานภายในของเขาทันทีเพื่อล่าถอยน่าเสียดายเมื่อเทียบกับความเร็วของหมอกดำความเร็วของเขายังช้าก,กว่าเล็กน้อยเมื่อหมอกสีดำสัมผัสเสื้อคลุมสีดำของลิวฮงชานมันก็เปิดรูขนาดใหญ่ทันทีแม้แต่ด้ทองคำบริสุทธิ์ที่ใช้ประดับเเสื้อออคุมข,ขากกก็ถูตัดออ จากนั้นลิวฮงชานรู้สึกเย็นในท้องของเขาเมื่อเขาหยุดและมองลงไปเขาก็รู้ว่ามีบาดแผลลึกที่ท้องของเขามันอยู่ห่างจากการเปิดเขาเพียงครึ่งนิ้วเขาเปลี่ยนอากาศเป็นใบมีดจริงๆเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ลิวฮงชานก็กลายเป็นไม่น่เป็นเพราะการเปลี่ยนอากาศเป็นดาบเป็นเทคนิคเฉพาะของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ยงหลังจากที่เขากลับมายังประเทศของเขาเขาต้องใช้เวลาสองสามปีกว่าจะเชี่ยวชานลิงแรนใช้มันได้อย่างไรก่อนที่ลิวฮงชานจะจัดการกับความคิดของเขาหมอกสีดำอีกเล็กน้อยก็ลอยมาทางเขาในขณะนี้แม้แต่ลิวฮงชานก็ยังตัััววววสด้ยคามกล จากบทเรียนก่อนหน้านี้ลิวฮงชานไม่ได้ปิดกั้นเวลานี้ด้วยซ้ำเขาขี่ดาบสั้นระก้อนรอและทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าหลังจากหลบหมอกสีดำแล้วลิวฮงชานก็มองไปที่เซี่ยวชุนและคนอื่นๆที่ถอยห่างออกไปทันทีพวกคุณทุกคนใช้คลาวคอนเซมเพนอารีเพื่อรังเขาวไว้อย่าให้เขาเข้าใกล้เราเซี่ยวชุนและคนอื่นๆตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าพวกเขากลัวความตายแต่คลาวคอนเซมเพนอารีที่สมบูรณ์นั้นต้องการคน36คนในการสร้างอย่างไร,งไรก็ตามตอนนี้พวกเขามีเพียง6กคนเท่านั้นตัดอึกร็วเข้า เมื่อเห็นว่าพวกเขาไม่ขยับลิวหงชานก็คำรามอีกครั้งในเสี้ยววินาทีนี้ลินแรนมาอยู่ตรงหน้าเขาเหมือนผีและกวาดดาบยิงอย่างไปในอากาศทิ้งรอยเลือดจังๆไว้ที่ด้านข้างคองของลิวหงชานเมื่อเห็นเช่นนี้เสี่ยวชุนและคนอื่นๆก็ไม่กล้าลังเลอีกต่อไปพวกมันบินขึ้นพร้อมกันและเริ่มบินอย่างรวดเร็วรอบๆลินแรนตามเส้นทางที่เฉพาะเจาะจงในชั่วคริปตาท้องฟ้งฟาใสาแต่เดิมเต็มไปด้วยหมอกสีขาวเมื่อเห็นว่าสถานการณ์เสียเปรียบลินแรนต้องการที่จะล่าถอยแต่ลิวหงชานจะปล่อยให้เขาลา ลิวฮงชานบินไปและปิดกั้นเส้นทางล่าถอยของลิงแรนโดยไม่ลังเลเขาฟันพลังงานของดาบออกไปอย่างรวดเร็วเพื่อดักจับเขาแต่เขาก็ถูกห่อหุ้งด้วยหมอกสีดำที่ทิ้งบาดแผลลึกไว้ที่แขนของเขาเพียงแค่สัมผัสก่อนที่ความเจ็บปวดจะเข้าสู่สมองของเขาลิวฮงชานก็บินหนีไปแล้วในที่สุดหมอกหอนาสีขาวก็ขังลิงแรนไว้ในนั้นอาวุโสเราควรทำอย่างไรดีมีคนตะโกนท่ามกลางหมอกขาวมีความกลัวอยู่ในน้ำเสียงกังวลของเขาเห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ภายในนั้นไม่ดี รังเขาไว้ลิวหงชานตะโกนและร่อนลงบนพื้นเขาไม่ได้ดูบาดแผลที่แขนด้วยซ้ำเขาหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบพลังงานภายในที่ไม่สงบและบกดาบสั้นระก้อนรอยอย่างรวดเร็วในช่วพริบตาพลังงานของดาบนับพันก็ถาโถมออกมาสิ่งที่แปลกคือพลังงานดาบเหล่านี้ไม่ได้พุ่งเข้าหาหมอ,อกขนาดใหญ่ในอากาศพวกเขาเดินเปรตเปรบนพื้นอย่างไร้จุดหมายอย่างไรก็ตามเมื่อพลังงานของดาบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆลดลายขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนและประณีตก,ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นบนพื้นที่ถูกปกคลุมด้วยทรายสีเหลืองบูมในขณะที่รููปแแบบบบกกกาาลัังงงงจจะะเเสรสรรร็็ณ์ีิดดทุ่นนนขึ้ใอศ ลิวฮงชานมองขึ้นไปโดยไม่รู้ตัวและเห็นว่าหมอกบนท้องฟ้ากำลังขยายตัวด้วยความเร็วที่รวดเร็วมากในเวลาน้อยกว่าหนึ่งลมหายใจเส้นผ่านศูนย์กลางของมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากประมาณ20ฟุตเป็นเกือบ100ฟุตเกือบจะในเวลาเดียวกันมีร่าง2-3ร่างบินออกมาจากหมอกและตกลงมาที่พื้นราวกับอุก,กาบาตฝุ่นจำนวนมากกระจายตัวและหมอกบนท้องฟ้าเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วร่างที่ล้อมรอบด้วยหมอกสีดำสนิทปรากฏขึ้นจากหมอกสีขาว หมอกสีดำสนิทนี้เต้นอย่างสง่างามในอากาศราวกับภาพโปร่งที่อ่อนโยนที่สุดในโลกแต่สิ่งที่ตามมาคือเจตนาฆ่าอันรุนแรงที่น่าสะพรึงกลัวพลังมหาศาลที่ดูเหมือนจะสามารถทำลายล้างโลกได้ทำให้ร่างนั้นดูเหมือนเทพเจ้าทั่วรายที่คลานออกมาจากเหวนรกอย่างที่คาดไว้มันสายเกินไปแล้วการแสดงออกของลิวฮงชานกลายเป็นเคร่งขครืมทันทีเขากำดับสั้นระก้อนรอแน่นโดยไม่รู้ตัวและกำลังจะเปิดการโจมตีเต็มกำลังแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาถอนสายตาออกและยังคงสร้างแถวเรียงบนพื้นอย่างสมบูรณ์แบบ ในเวลาเดียวกันหมอกสีขาวที่ขยายตัวถึง100ฟุตในอากาศได้หดตัวลงจนเหลือขนาดเท่าลูกแอปเปิลแล้วการบีบอัดที่รุนแรงทําให้ดูเหมือนไขมุกชั้นดีและพื้นผิวที่เรียบของมันยังเปล่งแสงจางๆในวินาทีถัดมามือขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มด้วยหมอกสีดําก็คว้าตัวเพลิและบทขยี้มันตายเสียงเย็นยะเยือกแทงเข้าไปในหูของลิวฮงชานเหมือนมีดทาให้กระดูกสันหลังของเขาเย็นลงทันทีถึงกระนั้นลิวฮงชานก็ยังคงอยู่ในตําแหน่งของเขาเขาไม่ได้มองไปที่ร่างสีดําสนิทบนท้องฟ้าและมุ่งความสนใจไปที่กกาาาารรรสสส้งงแถวลลํํดัับบที่จจะเ็มูณ์ บทที่2 8 3ร้อแปดสามลูกครึ่งเซียนระดับเจ็ไม่ทรงพลังเมื่อเห็นว่าลิวหงชานไม่ขยับร่างสีดำบนท้องฟ้าก็ดูเหมือนจะโกรธเล็กน้อยเขาเนยหน้าขึ้นและร้องเสียงแหบพร่าเหมือนนกอินทรีจากนั้นเขาก็พุ่งไปที่พื้นราวกับลูกธนูที่ออกจากคันธนูภายใต้แรงกดดันอันรุนแรงลิวหงชานรู้สึกราวกับว่าเขาแบกภูเขาลูกใหญ่ไว้บนบ่าเท้าของเขาจมลงไปในดินเวลาดูเหมือนจะช้าลงในขณะนี้ทรายและก้อนหินที่ปลิวว่อนตัดผ่านอากาศคุ่น ร่างสีดำสนิทมาถึงทันทีห่างจากพื้นหลายสิบฟุตหมอกสีดำสนิทรอบตัวเขาถูกลมพัดพากลับเผยให้เห็นใบหน้าที่ดุร้ายของลิงแรนเขาถือดาบหนักที่สูงเท่ากับคนไว้ในมือมันเบามากในมือของเขาราวกับว่ามันไม่มีค่าอะไรเลยดาบหนาฟันผ่านอากาศและตรงไปที่ลิวหงชานทรายและก้อนหินจะถูกบดขยี้เป็นผงทันทีระยะห่างระหว่างพวกเขาทั้งสองยังคงลดลงอย่างรวดเร็วในที่สุดเมื่อใบมีดหนาของดาบหนักสะท้อนเข้าที่รูม่านตาของลิวหงชานการก่อกตัวของอารก็เสร็จสมบูรณ์เสียงหึ่งหึ่งจังจังดง พายุเฮอริเคนทำลายล้างพุ่งขึ้นจากพื้นดินลิวฮงชานถูกอัพเตอร์ช็อกกระเด็นไปไกลหลายร้อยฟุตในทันทีสำหรับเป้าหมายของพายุเฮอริเคนลิงแรนเขาถูกส่งตรงไปยังท้องฟ้าหลายร้อยฟุตเมื่อพายุเฮอริเคนพัดผ่านไปลิงแรนก็ตื่นขึ้นจากความโกรธสุดขีดของเขาราวกับว่ามีคนเอาอ่างน้ำแข็งมาเทใส่หัวเขาในฤดูหนาวเขาจำสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่ได้อีกต่อไปเมื่อเขากลับมารู้สึกตัวเขาก็รู้ว่าเขาอยู่บนท้องฟ้าเขาตกตะลึงเพียงชั่วครู่ก่อนที่เขาจะขี่ดาบยิงหยางในเวลาเดียวววกกกักััันนนดดดดด้้ยคคคาาามมิิิเเเขขใสส่บบบลูือท์ ขณะที่เขาหลีตตาและประเมินสถานการณ์บนพื้นริมแรนเริ่มนึกถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างแรกหวังตาซานและคนอื่นๆพยายามปล้นฉันหลังจากที่ฉันจัดการกับพวกเขาแล้วลิวฮงชานก็ปรากฏตัวพร้อมกับเซียวชุนและคนอื่นๆทำไมเซียวชุนและคนอื่นๆถึงมาที่นี่โอ้ใช่พวกเขามาที่นี่เพื่ออำลาและขอโทษเพราะพวกเขากำลังจะถูกส่งไปยังเฮเวนลี่เซนเรียวเพื่อก่อปัญหาลิวฮงชานไม่ต้องการให้คนจำนวนมากเกินไปรู้เรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงต้องการฆ่าเย่จินเพื่อปิดปากเธอยังไงก็ตามเย่จินอยู่ที่ไหน เมื่อความทรงจาค่อยๆกลับมาหาเขาลินแรนไม่มีเวลาคิดว่าเหตุใดเขาจึงปรากฏบนท้องฟ้าร่างของเขากระพลิบสองสามครั้งและมาถึงข้างพุ่ไมไม้ที่เย่จินซ่อนตัวอยู่หลังจากผลักพุ่ไมไม้ออกไปเย่จิงยังคงซ่อนตัวอยู่ข้างในแม้ว่าเธอจะหมดสติแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสลินแรนมองไปรอบๆและตระนนักว่ามีหลุมขนาดใหญ่อยู่สองสามหลุมบนพื้นอย่างไรก็ตามเขาไม่เห็นลิวหงชานเขาไม่เห็นแม้แต่เสี่ยวชุนและคนอื่นๆเขาไม่ทราบว่าลิวหงชานหลบหนีหรือซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งอย่างไรก็ตามไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไไมม่่่่สาาารถอยูทีีนนนด้ จากนั้นในขณะที่เยจิงหมดสติลิงแรนก็อุ้งเธอออกจากพุ่มไม้และขี่ดาบยิงอย่างไปยังภูเขาเซียนหยง5นาทีหลังจากลิงแรนจากไปในหลุมที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยฟุตจู่จูก็มีมือยื่นออกมามันจับขอบบ่อแล้วค่อยๆดึงตัวขึ้นมาฟืฟือฟ,อฟ,อฟ,อฟอืลิวฮงชานหายใจเข้าลึกๆก,ก่อนที่เขาจะหายจากอาการตกใจในที่สุดเขาหลีตาลงและมองไปยังท้องฟ้าสีครามในตาของเขาสันระริกขณะครุ่นคิดเกี่ยวกับบางสิ่งหลังจากพักสักครู่ลิวฮงชานก็เดินไปที่สนามรบซึ่งเขาปะทะกับลินอ็นเอ บนถิ่นทุรกันดารที่ปกคลุมด้วยกรวดมีหลุมลึกหกหลุมลิวหงชานสแกนพวกเขาด้วยความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาและตระหนักว่าคนที่อยู่ข้างในยังคงหายใจอยู่จากนั้นเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากนั้นไม่นานในที่สุดลิวหงชานก็ขุดคนทั้งหกออกมาแล้ววางเรียงกันเป็นแถวบนพื้นขณะที่เขากำลังจะตรวจสอบพวกมันอย่างระมัดระวงังจู่ๆก็มีลมพัดผ่านเขาไปเขาหันกลับมาและพบกับดวงตาที่มุ่งร้ายของเอ,อ็กโวนบูแชง เกิดอะไรขึ้นเอ็กโอนวูแชงขมวดคิ้วเล็กน้อยและถามอย่างเย็นชาแม้ว่าเขาจะยังสวมชุดสีขาวอยู่แต่ด้วยท่าทางที่มุ่งร้ายเขาดูเหมือนทรราชผู้ซึ่งกำลังจะบบินไปสู่ความเดือดดานได้ทุกเมื่อไม่ใช่ความผิดของคุณทั้งหมดหรอลิวฮงชานหัวเราะเยาะและหันไปมองเอ็กโอนวูแชงโดยไม่ปิดบังอะไรเขาพูดอย่างเย็นชาด้วยน้ำเสียงตั้งคำถามคุณรู้อยู่แล้วว่าแล็กชาร์โดเซเบอร์สามารถเปิดใช้งานเจตนาฆ่าในใจของเขาได้หรือไม่ถ้าคุณทำแผนของฉันสำเร็จฉากนี้จะเกิดขึ้นในราชวงศ์เซียนสวรรค์เอ็กโอนวอยเยเม แม้ว่าเขาจะไม่ตอบคาถามของลิวฮงชานโดยตรงแต่ความหมายในการตอบกลับของเขานั้นเทียบเท่ากับใช่การแสดงออกของลิวฮงชานมืดลงทันทีทําไมไม่บอกฉันล่วงหน้าทําไมฉันต้องบอกคุณด้วยเอ็กวนวูแชงหัวเราะเบาๆและถามกลับดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความดูถูกเรากับว่านี่เป็นคําถามที่เด็กมากถ้าคุณทําตามแผนของฉันสําเร็จเรื่องคงไม่กลายเป็นแบบนี้ คุณลิวฮงชานเบิกตากว้างราวกับว่าเขากำลังจะบยบินไปสู่ความโกรธแต่ในที่สุดเขาก็ลั้นไว้ทันใดนั้นเขาก็หันกลับมาและหยุดมองไปที่เอ็กโวนวูเทงตอนนี้เขาสูญเสียการควบคุมดังนั้นฉันทำได้เพียงออกแรงทั้งหมดของฉันเอ็กโวนวูเทงเนียบราวกับว่าเขากำลังครุ่นคิดหลังจากนั้นไม่กี่นาทีเขาก็พูดว่าปล่อยเขาไว้ตามลำพังในอีกสองสามวันข้างหน้าฉันมีอะไรให้คุณทำคนคุ้มกันอีกคนลิวฮงชานถามกลับจากนั้นเขาก็ที้ไปที่เสี่ยวชุนและคนอื่นๆทีีีีีีี่่่่่่่่พพพืื้้้้้นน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 นคคคคเเหลาาาจจะะตออออองงงงักกยยรรปปฉสททมมไ ทีมที่สองคืออะไรเอกูนวูแทงถามด้วยความงงงวยลิวหงชานอดไม่ได้ที่จะหันมาจ้องเขาคุณไม่ได้บอกว่าคุณต้องการส่งคน60คนเพื่อแทรกซึมเข้าไปในราชวงศ์เซียนสวรรค์โอ้นั่นเป็นเพียงวิธีที่จะบังคับให้ลิงแรนกลับไปเอกูนวูแทงยิ้มการจ้องมองที่มุ่งร้ายของเขาไปที่เสี่ยวชุนและคนอื่นๆและเขาไม่ได้ซ่อนความรังเกียจในสายตาของเขาพวกเขาไม่ได้ทําตามความคาดหวังของฉันดูเหมือนว่าฉันต้องให้ ลิวลุกซี่เร็วขึ้นเมื่อได้ยินประโยคสุดท้ายของเอ็กโอนมูชงงลิวหงชานก็กระหนักได้ทันทีว่าไม่เพียงแต่เซี่ยวชุนและคนอื่นๆที่เสียสละเท่านั้นแต่เขายังเป็นเพียงเครื่องมือของเอ็กโอนมูชงความโกรธที่เขาระงับไว้ก็เพิ่มขึ้นในทันทีและเขาก็คว้าคอเสื้อของเอ็กโอนมูแชงแน่นรู้ไหมว่าฉันเกือบตายด้วยน้ำมือเขาลิวหงชานจ้องไปที่เอ็กโอนมูชงและตะโกนอย่างโหดเหี้ยมว่าถ้าคุณไม่บอกฉันว่าฉันต้องรักษาเขาให้รอดโดยเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดฉันจะ เอกนวูแชงหัวเราะเบาๆลิวหงชานที่โกรธเกรี้ยวกล่าวว่าเขาอ่อนแอไม่ต่างจากการเติมเชื้อไฟฉันคิดว่าคุณอยากตายจริงๆลิวหงชานคำรามและกำลังจะโจมตีเมื่อเขารู้สึกว่ามือของเขาเบาลงเมื่อเขามองลงไปสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากเขาเห็นว่ามือที่จับคอเสื้อของเอกโนวูแชงถูกตัดออกจากข้อมือของเขาในบางครั้งบทที่284ตัวตนที่ถูกเปิดเผยผ้าซาตินบนข้อมือของเขาเรียบและเรียบเมื่อมองดูใกล้ๆเราสามารถเห็นเลือดที่ไหลผ่านเส้นเลือดของเขาแต่ไม่มีสักหยดที่ตกลงสู่พื้นราวก่ว่ยอดทีปิู บนปลอกคอของเอ็กโอนวูแทงมือยังคงจับมันไว้แน่นราวกับว่ามันไม่รู้ตัวว่ามันออกจากกางของเจ้าของไปแล้วมันยังคงปฏิบัติตามภารกิจตามหน้าที่ด้วยความคิดจากลิวฮงชานมือที่ถูกตัดก็ปล่อยปลอกคอและล้มลงกับพื้นอย่างไรก็ตามลิวฮงชานได้แต่ออกคำสั่งให้ปล่อยปลอกคอในสมองของเขาแต่ไม่ปล่อยให้มันหล่นตอนนี้คุณอยู่ในดินแดนใดอัศเจรีอัศเจรีลิวฮงชานจ้องมองที่เอ็กโอนวูแทงและถามอย่างเย็นชาสีหน้าของเขาน่าเกลียดราวกับซากศพทำไมฉันต้องเล่าเรื่องของตัวเองให้นายฟังด้วย เอกูนวูแงงตบเสื้อคลุมของเขาจากนั้นเขาก็เอนตัวไปหยิบมือที่หักขึ้นมาเขาใช้นิ้วค่อยๆวาดเป็นวงกลมบนฝ่ามือของมือที่หักเธอแค่ต้องรู้ว่าด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของฉันฉันไม่สามารถฆ่าคุณได้แต่ฉันสามารถทำให้คุณหวังว่าคุณจะตายได้รู้สึกคันที่ฝ่ามือลิวหงชานตัวสันโดยไม่มีเหตุผลเมื่อเขามองไปที่เอกปนวูแงงอีกครั้งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวอย่างเห็นได้ชัด แต่เท่าที่ฉันรู้ลิวฮงชานลากเสียงของเขาราวกับว่าเขากำลังเลือกคำพูดอย่างระมัดระวังฟลุเทอร์ริงคลาวมีผลกับผู้ที่มีระดับการพบปลูกต่ำกว่าผู้ใช้หรือเทียบเท่ากับผู้ใช้เท่านั้นอย่างน้อยที่สุดทั้งสองฝ่ายต้องอยู่ในอาณาจักรเดียวกันส่วนคุณด้วยการบ่มเพาะหลายปีของฉันฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่ฮาบเซนเรียวใช่ไหมเอกวนบุแชงกล่าวตอประโยคครึ่งหลังของลิวฮงชานด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวบนใบหน้าของเขาแต่ทำไมฉันต้องเล่าเรื่องของตัวเองให้บบ้้้้้้นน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 าาาาาายยยยฟฟัััััังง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 ดดดดววีีีี่่่่่่่่เเเเเเปป็คครททอออกกกกูููแแแแพบบบไไมมมมตตตตตลลหหืจิิส ครั้งแรกเอ็กโอนวูแทงใช้ศักดิ์ศรีของจักรพรรดิเพื่อปราบปรามคนอื่นแต่ครั้งที่สองมันเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงลิวหงชานมีชีวิตอยู่มาหลายร้อยปีดังนั้นเขาจึงสามารถบอกได้อย่างเป็นธรรมชาติว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไรความโกรธส่วนใหญ่ในใจของเขาถูกระงับทันทีด้วยความกลัวและส่วนที่เหลือก็ดับลงอย่างสมบูรณ์ด้วยความมีเหตุผลที่ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วของเขาคุณต้องการให้ฉันทำอะไรลิวหงชานถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนในเวลาเดียวกันเขาก็เหยียดข้อมือที่ว่างเปล่าออกด้วยท่าทางแสดงความเคารพรรากกััับบผู้้ใชทีี่ด เอ็กวนบูแทงยิ้มอย่างคลุมเครือและวางมือที่หักไว้บนข้อมือที่ว่างเปล่าของลิวฮงชานแขนเสื้อของเขากวาดไปทั่วบาดแผลและมือของลิวฮงชานก็กลับสู่สภาพเดิมจริงๆแล้วมันง่ายมากขณะที่เอ็กวนบูแทงพูดเขาก็หันไปทางทิศใต้ฉันต้องการให้คุณไปที่เฮเวนลี่เซนไดนาสตี้อีกครั้งและนำซาเครตอเบิรซอดกลับมาดาบอเวจี A G ศักดิ์สิทธิ์ลิวฮงชานขมวดคิ้วและถามด้วยความสับสนทำไมคุณถึงต้องการดาบอเวจี A G ศักดิ์สิทธิ์ทันทีที่เขาพูดจบลิวฮงชานก็ยิ้มออย่าขนน Egg าเเกระ,ะไบล อย่างไรก็ตามที่ทําให้ลิวฮงชานประหลาดใจเอ็กโอนวูแชงไม่ได้เก็บเป็นความลับในครั้งนี้เขาหยุดชั่วขณะก่อนที่จะอธิบายว่าฉันต้องการใช้ซาเครตอบิสซอสเพื่อคุกคามจากกระพัดเชงยูอันลิงเรน,น่าจะเชื่อสิ่งที่คุณบอกเขาก่อนหน้านี้เขาไม่ต้องการให้เลวไฟแห่งสงครามลุกลามไปยังราชวงศ์เซียนสวรรค์ดังนั้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเขาจะเริ่มมองหาร่องรอยของรังไหมตัวอื่นอย่างแน่นอนข้าจงใจทิ้งเงื่อนงำบางอย่างไวใ้ให้เสียเวลาในเกรดย,ยงคว้าเวลาและคิดหาทางนำซาเราครตอบกอกมารบลา ลิวหงชานลังเลอยู่ครู่หนึ่งและถามว่าฉันมีเวลาเท่าไหรคุณต้องการนานแค่ไหนอย่างน้อยสิบวันลิวฮงชานกล่าวอย่างจริงจังว่าก่อนหน้านี้ฉันได้ออกแบบดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าฉันจะได้ของปลอมมาในตอนท้ายแต่ก็ทําให้ฉันรู้ว่าซาเครตอบิสซอร์ที่แท้จริงนั้นซ่อนอยู่ในวังของเฮเวนลี่เซนแต่นั่นคือทั้งหมดที่ฉันรู้หากคุณต้องการให้ฉันได้รับดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ฉันต้องระบุตําแหน่งของดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ในพระราชวังก่อนและจ เอ็กปูนวูแทงกรับพริบตาเร็วกว่านานแค่ไหนลิวฮงชานไม่ตอบทันทีหลังจากครุ่งคิดอยู่ในใจเขาก็เหยียดฝ่ามือออกห้าวันช้าเกินไปเอ็กปูนวูแทงสายหัวโดยไม่ต้องคิดคุณมีเวลาสามวันสามวันลิวฮงชานอุทานว่าต้องใช้เวลาสองวันในการไปและกลับจากเฮเวนลี่เซนพาเลสในเวลาเพียงวันเดียวฉันอาจไม่สามารถรู้ได้ว่าดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนนั่นคือธุรกิจของคุณคุณไม่จําเป็นต้องบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ Ang, เอ็กนวูแชงกล่าวอย่างเฉยเมยว่านอกจากนี้คุณไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้มิฉะนั้นฉันสามารถส่งศพของคุณไปให้เฮเวนลี่เซนเพื่อขอโทษเท่านั้นคุณมันไร้เหตุผลลิวฮงชานอดไม่ได้ที่จะเปล่งเสียงของเขาเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ภายในวันเดียวโดยไม่เปิดเผยตัวตนเมื่อได้ยินเสียงคำรามกึกก้องของลิวฮงชานเอ็กนวูแชงยังคงมีสีหน้าเฉยเมยเช่นเดิมอย่างไรก็ตามเสือ้อคลุมสีขาวของเขาเริ่มกระพืออย่างช้าๆเสียงใบมีดที่คมเสียดสีกันสามารถได้ยยิินนนนใอออาาาาากกศดับวมโรธขงงงหเเื้็ สี่วันลิวฮงชานถอนนิ้วออกฉันจะนำซาเครตอาบิสซอดกลับมาให้ได้ภายในสี่วันอย่างแน่นอนคุณมีเวลาแค่สามวันเอกอนวุแทงตอบอย่างเฉยเมยทันใดนั้นสายลมก็พัดผ่านและร่างของเขาก็สลายไปในอากาศพร้อมกับเสียงนั้นประนาม,มันลิวฮงชานกำม,มัดแน่นและสาบแช่งเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้งฟาสีฟ้าและเห็นเมฆสีขาวเพียงแค่คุณรอเจ้าจะเยือหญิงได้ไม่นานลิวฮงชานมองไปที่เมฆสีขาวและกัดฟันดวงตาที่หลีลงของเขาเป็นประกายด้วยเปเลวไฟและเส้นเลือดบนกำั้านของเขาก็ปูดออกมาภูเขาเสียนอหอยองอ ลิมเรนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้และมองไปที่ยอดเขาสีเขียวเบื้องหน้าเขาเขาพบว่ามันยากที่จะเชื่อว่ามีแร่มากมายอยู่ใต้นั้นเขาถือแผนที่ไว้ในมือและศึกษาอย่างระมัดระวังเกรงว่าจะหาผิดและเสียเวลาจุดๆบนพื้นหญ้าที่อ่อนนุ่มข้างเขาขณะที่หลับตาอยู่เยจินดูเหมือนจะหลับอยู่ทันใดนั้นขนตายาวของเยจินก็กระพือสองสาครั้งและดวงตาใสาๆของเธอก็ค่อยๆเปิดขึ้นหลิงรรนฉันอยู่นี่ลิงแรนพยักหน้าและหันไปมองเยจินตื่นแล้วเหรอ คุณรู้สึกอย่างไรทันทีที่เขาพูดอย่างนั้นลิงแรนก็กระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติเยจิงดูเหมือนจะเรียกเขาด้วยชื่อจริงในตอนนี้ตามที่คาดไว้สีหน้าของเยจิงมืดลงทันทีขณะที่เธอลุกขึ้นนั่งเธอหยิบดาบออกมาจากรองเท้าบูทและแทงมันเข้าที่หน้าอกของลิงแรนอย่างไร้ความปราณีน่าเสียดายที่เยจิงยังช้าเกินไปลิงแร์หันร่างของเขาเล็กน้อยและหลบได้อย่างง่ายดายเขากดเยจิงลงและตะโกนอย่างกระวนกระวายอย่าผอรลีผอลามฉันยอมรับว่าฉันโกหกคุณแต่ฉันมีเหตุผลของฉันเอฟดอกจันซีเเเคคหตุุผลลลขอองงณยยจิินนนนสาบแแช่่ะะด้รั ให้ฆาตกรบ้า